เลยรอตายมาได้ถึงทุกวันนี้ครั้งที่สองนี่เกิดขึ้นที่อียิปต์ครับผมเกิดขึ้นที่ประเทศอียิปต์ไปทําอะไรที่นั่นตอนนั้นเนี่ยตามพี่สาวไปขุดซากวบานคดีพี่สาวครับผมพี่สาวผมเนี่ยเป็นนักธรณีวิทยาครับผมทางานเกี่ยวกับพวกขุดซากวานสถานวบราณวัตถุอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นไปที่ไหนครับไปที่พิซูเมตแห่งหนึ่งครับชื่อไม่ดังสักเท่าไหร่ครับชื่อไม่ดังื่อว่าอะไรครับเอ่ออะไรนะครับอะไรนะครับ อ๋อชื่อไม่ดังจริงๆครับผมชื่อไม่ดังเท่าไหร่ตอนนั้นเป็นไงบ้างครับเออตอนนั้นเกิดชลาวิวาทกึนขึ้นกันเล็กน้อยครับผมก็เลยวิ่งหนีพี่สาวไปพี่สาวปืนยิงไล่ไม่ใช่ปืนครับถือมีดวิ่งไล่เลยครับผมผมกลัวมากเลยพยายามหาที่หลบตอนนั้นทะเลาะกันเรื่องอะไรครับทะเลาะกันเรื่องเงินค่าขนมครับทําไมครับพ่อแม่ให้ไม่เท่ากันให้ไม่เท่ากันครับทำไมไม่บอกแม่ครับพ่อแม่เนี่ยจะให้พี่สาวสามสิบาทแล้วให้ผมยี่สิบแปดบาทฟูมันไลอิ่ยิบได้ด้วย ใช่ครับคือมีเงินเก็บส่วนตัวอพอดีว่ารวยรวยครับรวยแล้วไงต่อครับแล้วก็วิ่งไปหลบมันเป็นใครซองเป็นฟูนขึ้นมานะครับผมก็ไม่แน่ใจเป็นอะไรใครซองซองจดหมายครับไม่ใช่ครับเป็นซอ,องซองที่ก่อเป็นปูนขึ้นมา<อ>ครับผมก็เลยลงไปหลบในนั้นอนแล้วไม่รู้ตอนหลังว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นโลงศพโบราณครับผมใช่แล้วคือยังไงผมก็ต้องหลบพี่สาวครับเพราะพี่สาวผมคือพยายามจะเอาเรื่องให้ได้เข้าไปอยู่ในโลงศพครับเข้าไปอยู่ในโองศพไม่กลัวผีนะครับ กลัวพี่สาวมากกว่าผีครับยอมรับตรงๆพี่สาวน่ากลัวกว่าผีอีกใช่ครับแล้วเป็นไงต่อครับเอ่อคือผมไม่กล้าลูกออกมาน้วอความับอารมณ์แบบกลัวสุดชีวิตก็เลยลงไปหลบในโรงศพที่เพิ่งมือต่ออกไปโรงศพนั่นเองผมก็นอนลงไปแล้วก็ได้ยินเสียงประมาณว่าเหมือนเสียดสีกับพื้นทรายครับเป็นเสียงคล้ายๆอะไรเลือยสักอย่างหนึ่งตอนแรกผมยังไม่คิดว่าเป็นงูแล้วเสียงคิดอะไรครับ เลื้อยคิดว่าจิ้งจกครับจิ้งจกเลื้อยจิ้งจกเลื้อยครับจิ้งจกแบบขาขาดพยายามแบบเอาตัวกระเสือกกระสนไปกับตายมันไม่งอกใหม่ไม่งอกครับไม่ทันแล้วไงต่อครับแล้วเสียงมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับจนทำให้ผมเริ่มแน่ใจว่ามันเป็นงูแน่ๆเพราะว่ามีเสียงเสียงของงูด้วยครับเขาแบบมันคล้ายๆภาษาภาเซลผมเข้าใจไปว่ามันเป็นภาษาพาาเซลนะครับอ๋อตอนนั้นครับ แล้วไงต่อครับใช่ครับแล้วจังหวะนั้นผมพลิกตัวกลับขึ้นมาครับตอนแรกนี่ลงไปแบบคว่ำลงไปนอนคว่ำครับนอนคว่ำคำคว่ำครับผมคว่ำแล้วใครปิดฝาลงให้ครับไม่มีครับฝาลงเปิดอยู่อ่าแล้วแล้วพี่สาวก็เห็นสิครับก็พี่สาวเดินผ่านไปไม่สนใจครับเลยรอดพี่สาวงัวเนียงัครับแต่เจองูไม่ทราบเหมือนกันครับไม่แน่ใจเพราะว่าบ้านผมก็ฉลาดทางบ้านนะครับผมก็ฉลาดพอสมควรจริงๆรครับแล้วไงต่อครับแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยจังหวะที่พลิกตัวเนี้ย เขาเนี่ยงูเขาเนี่ยคืองูนะครับอ oh. อยู่ตรงยอดอกผมคือลาตัวเขาเนี่ยอยู่ตรงยอดอกผมแล้วหน้าเขาเนี่ยเผชิญหน้าอยู่กับผมอืแล้วคือดภาพออกไหมครับลิ้นแบบเวลาง,งูแลบบลิ้นมันจะแบบอย่างเงี้ยครับ,รบผมกลัวมากอีกเช่นกันแต่ก็พยายามตั้งสติครับแล้วก็จําที่อคนที่สอนผมพูดภาษาพาเซลไว้ว่าเวลาเจองูเนี่ยก็ตั้งสติแล้วก็พูดออกไปเป็นภาษาพาเซลแล้วผมก็ พูดออกไปครับพูดว่าอยากเอาทันีีจบไหมครับจบครับจบแล้วงูครับครับฉกพูดจบแล้วไม่ใช่เหรอครับพูดจบแล้วครับเอาทาไมโดนฉกแล้วครับงูฟังภาษาพาเซียไม่รู้เรื่องครับอ้าวงูที่นั่นพูดภาษาอียิปต์ครับโอ้โผมพลาดครับผมพลาดจริงประเทศพาเซียอยู่ไหนเนาะมิราบ คืนนี้สำหรับทานานโอมานนี้ผมไม่มีข้อสรุปใดๆทั้งสิ้นเพราะมันสรุปไม่ได้เว้นแต่ผมอยากให้คุณมีความสุขกับการชมภาพเหล่านี้เพราะไม่มีอะไรให้เรามีความสุขมากไปกว่า การมองรอยยิ้มที่หน้าของทานานโอมานนี้ราตรีสวัสดิ์พี่น้องชาวไทย